สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหนวดล้มโต๊ะทั้ง 3 ช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง TikTok แอปสีแดงและแอปสีฟ้ากันด้วยละกัน เมื่อวานนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัวเน้นใส่หนักนะครับที่ผมให้เอาไปเน้นและใส่หนักกันที่หน้าช่องนะครับที่ทางด้านของโรม่านะครับในครึ่งแรกนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับในครึ่งแรกนะครับโรม่าก็ขึ้นนำได้2-0 ก็สดชื่นกันไปเต็มๆเลยนะครับใครที่ตามหน้าช่องนะครับและเอาไปเน้นใส่หนักตามที่ผมบอกเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยและกันนะครับสดชื่นเต็มเครื่องกันไปเลยและสำหรับแนวทางในครอบครัวเมื่อวานนี้นะครับที่ผมให้ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น2ตัวนะครับก็มาเต็มมาครบทั้ง2คู่เลยและก็ชุดอัลบั้ม4อีกใครที่อยู่ในครอบครัวนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยและกันนะครับสดชื่นเต็มเครื่องกันไปเลยและใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องนะครับก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะมีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาได้เลยครับรับรองครับว่าในครอบครัวเนี่ยสดชื่นเต็มเครื่องอย่างแน่นอนและสำหรับแนวทางตัวเน้นหน้าช่องในวันนี้นะครับที่ผมจะให้เอาไปเน้นและใส่หนักกันนะครับก็มองไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันได้เลยครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนพบกับทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์สำหรับคู่นี้นะครับผมขอแนะนำให้มองไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์กันได้เลยครับแต่อยากให้ไปนะครับในกำแพงครึ่งควบ1ช่วงตัวนะครับผมมองว่าวันนี้นะครับท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยมีโอกาสที่จะบุกมาเอาชนะได้อย่างแน่นอนเพราะว่าทางด้านของน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์นะครับถึงแม้ว่าวันนี้จะได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่ว่าฟอร์มของเขาเนี่ยดูจะคาดหวังได้ยากมากๆนะครับและในเรื่องของกระแสเองนะครับเมื่อเปรียบเทียบของทั้งคู่แล้วนะครับต้องบอกได้เลยว่ากระแสทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยนะครับมีกระแสที่ค่อนข้างดีมากๆและในเรื่องของขุมกำลังเองนะครับก็เหนือกว่านะครับและก็ในเรื่องของศักยภาพทีมก็เหนือกว่าอยู่แล้วครับยังไงวันนี้ก็มองไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์กันได้เลยครับแต่อยากให้ไปในกำแพงครึ่งควบ1ช่วงตัวนะครับผมมองว่าวันนี้ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับบุกมาน่าจะเอาชนะได้อย่างแน่นอนมองไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ และส่วนใครนะครับที่อยากได้แนวทางมากกว่านี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากตัวหน้าช่องนะครับก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับง่ายๆเลยทางเข้าอยู่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์นะครับจะมีทางเข้าอยู่จิ้มเข้ามาได้เลยครับรับรองครับว่าในครอบครัวเนี่ยสดชื่นเต็มเครื่องอย่างแน่นอนก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเชียร์บอลด้วยความสนุกแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ